นะครับ ต่อไปเป็นการเฉลยโจทย์แบบฝึกหัดเรื่องสมดุลกลนะครับ ชุดที่1นะ ข้อ 7 เรื่องนึงนะครับ โจทย์บอกว่าทรงกลมมวล 3 กิโลกรัมนะครับ วางนิ่งอยู่บนพื้นเอียง 2 อันนะครับ ตามรูปเลยนะ วางชิดทำมุมกัน 30 แล้วก็ 45 องศานะครับ แล้วเขาก็ให้ R1 และ R2 มานะครับ ซึ่งเป็นแรงปฏิกิริยาที่พื้นเอียงกระทำต่อมวลก้อนนี้นะครับ ทีนี้เขาให้เราหาขนาดของแรง R1 นะครับ ก็คือตัวนี้นี่นะครับ ซึ่งนะครับในข้อนี้เราก็ควรตั้งแกนแบบนี้ถูกไหมแบบปกติของเราเลยครับ คือ แนวนอนก็เป็นแกน x แนวดิ่งก็เป็นแกน y เนาะงั้นครูจะแตก R1 ก่อนนะครับ โดยครูจะลากแกน x ขึ้นมาก่อน ลากแกนนอนมาก่อนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ลองไล่มุมดูนะครับ แล้วก็เราควรจะลากนะครับ แรงตัวนี้ขึ้นด้วยครับ แรง mg ถูกไหมแรง mg ก็ต้องลากตกดิ่งลงมาอย่างนี้ถูกไหม mg นะครับ แล้วก็ต่อแนวขึ้นไปก็จะเป็นแกน y ถูกไหมครับ สร้างแกน y ได้ จากการไล่มุมนะครับ ถ้าเราศึกษาเกี่ยวกับพวกพื้นเอียงมาเนี่ย เราจะเห็นว่านะครับ ตรงนี้นะครับเป็นมุมฉากถูกไหมครับ ตรงนี้มุมฉากนะครับ ตรงนี้เป็นมุมฉากถูกไหมครับ ดังนั้นนะครับไล่ไปตรงนี้ก็กลายเป็น 30 ถูกไหมครับ ตรงนี้เป็น 30 องศา ก็ทำให้ตรงนี้ก็เป็น 30 องศาด้วยถูกไหมครับ 30 ทำนองเดียวกันเลยนะครับ ไล่ไปอีกนะครับ นี่ 45 ใช่ครับ ตรงนี้ก็เป็น 45 ด้วยใช่ครับ ก็ทำให้ส่วนนี้ก็เป็น 45 องศาด้วยถูกไหมครับ ดังนั้นเราก็แตกแรง R1 กับ R2 ได้แล้วนะครับ แตก R1 นะครับมาอยู่ตรงนี้ก็เป็น R1 cos 45 นะครับ มาอยู่ตรงนี้ก็เป็น R1 sin 45 ถูกไหมครับ แตก R2 R2 แตกมา R2 แตกเข้าไปแกน y ก็เป็น R2 นะครับ R2 cos ใช่ครับ R2 cos 30 แล้วก็แตกให้อยู่ตรงนี้ ก็เป็น R2 sin 45 โทษ sin 30 นะครับ โอเค <coughs> เพราะฉะนั้น เราต้องการหา r1 ใช่ครับ r1 มีทั้ง2แกนเลยครับมีทั้งแกน x แล้วก็แกน y แบบนี้ก็ต้องคิดทั้ง2แกน ทีนี้มาคิดแกน x ดีกว่า ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าดู สั้นๆนะครับ แกน x แกน x เราก็ได้ว่าแรงที่ไปทางซ้ายเท่ากับแรงทางขวาใช่ไหมก็คือ r2 sin 30 นะครับ sin 30 เท่ากับ r1 sin 45มันเป้าหมายเราคือหา r1 เพราะฉะนั้นเราจะ กำจัด r2 ไปนะครับ เพราะฉะนั้น r2 sin 30 คือ1ส่วน2นะครับ r1 sin 45 คือ รูท2ส่วน2นะครับ ส่วน2ตรงนี้ตัดได้ใช่ไหม เลยได้ว่าR2 เนี่ย นะครับที่อยู่ในเทอม R1 ก็คือ R2 เท่ากับรูท2 R1 เป็นสมการที่ 1 ก็ได้ครับ ตั้งไว้ก่อน ต่อมาเราก็มาคิดที่แกน y แกน y นี่ยาวหน่อยเนาะ แกน y เนี่ยมี 2 แรงที่เป็นแรงขึ้นแล้วก็ 1 แรงที่เป็นแรงลงคือ mg รวมเลยครับแรงขึ้นก็คือจับ R2 จับ R2 cos 30 เนาะ cos 30 รวมกับ R1 sin 45 นะครับ 45 เท่ากับแรงลงก็คือแรง mg ถูกไหม แทนหน่อยครับ cos 30 ก็คือรูท3ส่วน2บวกตัวนี้เป็น r2 เนาะ บวก r1 sin 45 ก็คือรูท2ส่วน2เท่ากับ mg โจทย์บอกมาไหมบอกมาครับว่ามวลคือ3วัน mg ก็คือ 30นะครับและครูก็เอา2คูณตลอด ถูกไหมครับ2คูณตลอด ทำให้ พอเอา2มาคูณปุ๊บนะครับ2ตัวนี้ก็ตัดนะครับ2นี้ก็ตัดออกตัดออก2คูณ30ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น2คูณ30ก็ได้60แล้วถูกไหม ฝั่งนี้ก็จะเหลือ r2 root 3 บวก r1 รูท2นะเป็นสมการ 2 ทีนี้เราก็จะจับสมการ1เนี่ยนะครับ จับสมการ 1 มาแทนลงไปในสมการ 2 โอเคนะครับ ขอเป็นปากกา เอาสีปากกาอื่นบ้างนะครับ จับ r2 แทนลงไปนะครับ ตรงนี้ นะครับ จับ 1 แทน 2 นะก็คือแทนตรง r2 แต่ r2 เราคือรูท2 r1 เพราะฉะนั้น เราเขียนเป็น รูท2 r1 นะครับ แทนที่ r2 ตัวนี้ แต่ r2 ถูกคูณให้ r รูท3เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องคูณด้วยรูท3เหมือนกัน ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกด้วย r1 รูท2เท่ากับ 60 ทีนี้ เราก็ ต้องการ r1 เนาะต้องการ r1 ตัวร่วมมีอะไรบ้าง ถ้าเกิดครูมองเป็นตัวร่วมมี r1 กับรูท2ดึงออกมาก่อนนะครับ ดึงออกมาก่อน r1 รูท2ด้านในจะเหลือรูท3ใช่ไหมครับ บวก อันนี้ตัวมันเองดึงออกไปก็จะเหลือ 1 ถูกไหม คูณเท่ากับ 60ข้อนี้อาจจะ ยากตรงการ จัดรูปนิดนึง แล้วก็คำนวณตัวเลขเนาะ ตัวเลขมันไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็ต้องทำได้นะครับ เพราะว่า ม.4 แล้วนะครับ รูท3ครูทำไงดี เอา r1 r1 ออกมาแล้ว ย้ายไปเลยครับ ก็ได้ 60 เนี่ยหารด้วย รูท2นะครับ คูณด้วย รูท3บวก1ใช่ไหม รูท3บวก1อาจจะกดเครื่องคิดเลขนะครับ กดเครื่องเลขลองดูเลยนะครับ60หารด้วยรูท2นะครับ แล้วก็ ถ้าเรามีเครื่องคิดเลขแบบ แม่ค้าแบบอะไรอะแบบไม่มีถอดรูทไม่ได้ผมไม่แน่ใจนะครับ เราทำแบบนี้ก็ได้ครับ คือ รูท2เราคิดเป็น 1.1 1.414 เนาะ 1.414 แล้วรูท3เรามองเป็น 1.732 บวก 1 อะไรเงี้ยนะครับ เราก็ไปกดเครื่องเลขเอาเอง นี่นะครับ แต่หลังจากที่เรากดเครื่องคิดเลขแล้วนะครับ ข้อนี้เนี่ย R1 เนี่ยจะได้มาเท่ากับ 15.54 นะครับ 15.54 เราก็จะเลือกนิวตันเนาะเราก็จะเลือกตัวเลือกที่ 1 ครับนั่นเอง โอเคนะครับลองไปฝึกทำดูนะครับข้อนี้นะ ต่อไป ข้อ 7 แล้วก็ข้อ 8 เนาะ ข้อ 8 อย่างนี้นะครับมันซ้อนกันอยู่ โอเค ข้อ 8 เขาบอกว่า มีมวล5มวล A ใน5กิโลกรัมตรงนี้นะครับบนพื้นเอียงใน5กิโลกรัม B 10กิโลกรัม ผูกกันด้วยเชือกนะครับผ่านรอกลื่นในการลอกไม่มีความฝืดเนาะ ให้ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานของพื้นนะครับกับมวลเนี่ย เท่ากับ 0.4 ทั้ง2ก้อนเลยนะครับ พื้นก็มีตรงพื้นเอียงกับพื้นราบเนาะมีแรงเสียดทานเหมือนกัน ให้หาแรง F นะครับหาแรง F ที่ พอดีดึงระบบ ขยับขึ้นด้วยความเร็วคงที่ก็คือ A เป็น0สมดุลเนาะแต่คำนี้ครับขยับขึ้นนะครับระบบขึ้นเนี่ยก็แปลว่า A เคลื่อนที่ขึ้นนะครับ B ไปทางขวา ถ้า A ขึ้น แรงเสียดทานก็ต้องลงใช่ไหม ตั้งชื่อเป็น F อะไรดี เอาเป็น F1 แล้วกันตรงนี้นะครับ F1 B ไปขวาครับ <coughs> แรงเสียดทานก็ไปซ้ายถูกไหม แรงเสียดทานก็ไปซ้าย เอาละ ทีนี้ ต้องการหา F ครับ แรงเสียดทาน F2 ก็จะมี mg ถูกไหม MBG แล้วก็มี N2 อันนี้ก็มี MAG MAG แต่แนวนี้มาใช่ไหมตรงนี้ก็เป็น30เนาะ ตรงนี้ก็เป็น30ที่จะได้เป็น A MGA MAG cos 30แล้วก็แรงลงตรงนี้นะครับลงมานี่คือ MAG sin 30แรงลง แรงเสียดทานก็มี <coughs> อันนี้ก็เป็นแรงปฏิกิริยานะครับก็เป็นให้เป็น N1 แล้วกัน แรงตึง T ใช่ไหมแรงตึง T นี่ก็มีแรงตึง T เส้นเดียวกันนะครับแรงตึงเท่ากัน เราก็ มามอง <coughs> ทีละก้อนก็ได้ครับมองทีละก้อน วัตถุมันเคลื่อนที่ขึ้นเนาะสมดุล ก็ถ้ามองที่ B นะครับ เรามอง B ก่อน มองที่ B นะครับ แรงซ้ายเท่ากับแรงขวาครับ ก็ได้เป็น T เท่ากับอะไร เท่ากับ F2 นะครับ แต่ F2 ก็คือมิว N2 ใช่ไหม แต่ N2 ครับ N2 อยู่นี่ N2 เป็นแรงขึ้น แรงขึ้นเท่ากับแรงลงอีก เพราะฉะนั้นไอ้ N2 เนี่ยครูจะแทนเป็นมิวโทษแทนด้วย mbg เลยนะครับ โอเคนะ ก็คำนวณไปเลยก็ได้ครับ มามิวคือ 0.4 MB MB 10 นะครับ คูณ G เข้าไปก็เป็น 100 0.4 คูณ 100อ๋อโทษทีครับ 0.4 คูณ 100 0.4 คูณ 100 ก็ได้ 40 เนาะ นิวตัน ทีนี้จดที่ไว้ก่อน T เท่ากับ 40 นิวตัน เพราะเดี๋ยวพื้นที่ไม่พอครับ จะขอลบตรงนี้ก่อน ลบไปนะครับ ต่อมามอง A บ้าง เปลี่ยนสีปากกานี่นะครับ มามอง A A ก็ใส่แรงขึ้นตามแนวพื้นเอียงเท่ากับแรงลงพื้นเอียงครับ ขึ้นแรงขึ้นพื้นเอียงก็คือ F ใช่ไหม ก็ได้ F เท่ากับแรงลงครับ แรงลงมีเพียบเลยครับ มีอะไรบ้าง มี T บวก M A G sin 30 sin 30 T M A G sin แล้วก็บวกกับแรงเสียดทาน F1 ทีนี้ใส่ทีนี้ก่อนครับ T บวก M A M A G sin 30 อันนี้ก็เป็นมิว n ใช่ไหมมิว n แรงเสียดทาน F1 อยู่นี้นะครับ ก็ต้องใช้ N1 ใช่ไหมต้องใช้ N1 ใส่ไป T บวก M A MAG sin 30 บวกมิว N1 แรงขึ้นนะครับ แรงขึ้นตั้งฉากกับพื้นเอียงก็เท่ากับแรงอะไรครับ MAG cos ครับ MAG cos 30 เห็นไหมครับ ทีนี้ไล่แทนค่าครับ T เนี่ย 40 นิวตัน นะครับ ตรงนี้หน่วยนิวตันนะครับ เมื่อกี้เขียนให้ติดตันบวก MAG MA มันเท่าไหร่ MA มัน 5 กิโลกรัม วันคูณ G เข้าไปก็เป็น 50 ใช่ครับ ไซน์ 30 คือ1ส่วน2บวกมิวคือ 0.4 ใช่ไหม 0.4 แล้ว MA G ก็ 50 คูณ 50 cos 30 คือรูท3ส่วน2ตรงนี้ตัดนะครับได้ 25 ถูกไหม ได้ 25 นะครับ ตรงนี้ตัดได้ 25เลยได้เป็น 40 บวก 25 บวก 2 ไปตัด 4 ครับ ก็ได้ 0.2 0.2 คูณ 50 ก็ได้ 10 รูท 3 ก็ลบส่วนนี้ก่อน นะครับ ส่วนสุด ก็ได้ 65 บวก 10 รูท 3 มันคือ 1.732 ก็ได้ 65 บวกกับ ก็เป็น 17.32 เนาะ เราก็ บวกเลขต่อไปครับ ทำไม่ยากแล้วนะครับ 65 บวกกับ 17.32 ก็จะได้เท่ากับ 82.32 ถูกไหมครับ นิวตัน เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเลือกตัวเลือกที่ 4 ครับนั่นเอง โอเคนะ ต่อไป ข้อ 9 ครับ 9 ข้อ 10 นะครับ มีทั้งหมดอยู่ชุดนี้ทั้งหมดอยู่ 19 ข้อนะครับดู ข้อ 9 ครับ บอกว่า แท่งไม้ W1 นะครับหนักอยู่4นิวตัน W2 หนัก 8 วางซ้อนกันนะครับให้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานของทุกผิวเนี่ย เท่ากับ 0.25 หา P ที่ทำให้ W2 เคลื่อนที่ความคงที่ก็คือ A เป็น0นะครับก็คือสมดุลถูกไหม ทีนี้เรามาดู การเขียนแรงที่มวลแต่ละก้อนก่อนนะครับ มวลแต่ละก้อนจะได้ว่า ถ้า เรา ดูที่ W1 นะครับ W1 ก้อนบนมีแรงกระทำก็คือแรงตึง T นะครับอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมครับ แสดงว่า W1 เคลื่อนที่ไปซ้ายแรงทานก็ไปขวา อันนี้ก็เป็น F1 นะครับ นี้น้ำหนักลงมาก็เป็น W1 เนาะ แล้วก็มีแรง N ใช่ไหมครับแรง N1 นั่นเอง ซึ่งแสดงว่า N1 เท่ากับ W1 ถูกไหมแรงขึ้นเท่ากับแรงลงแล้วก็ T เท่ากับ F1 นั่นเอง โอเคนะเดี๋ยวครูขอ โน้ตไว้ตรงนี้ก่อนว่า T นะครับเท่ากับ F1 แล้วก็ซึ่งก็คือ มิว N1 ถูกไหมแล้วก็ได้อีกตัวหนึ่งว่า N1 ก็เท่ากับนะครับ เท่ากับ W1 นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูก้อนล่างก้อน2ก่อนนะครับ ไปดูก้อนล่างดูว่าจะเขียนแรงได้ว่าไงบ้าง นะ ก้อนล่าง W2 ใหญ่หน่อย W2 มีแรง P ที่เขาถามนะครับแล้วก็มีแรง T ลากไปทางด้านซ้าย ถ้า W2 มันขยับไปทางขวาใช่ไหมครับเพราะแรง P ดึงไปขวา แรงเสียดทานที่ผิวล่างตัวนี้ก็ต้องเป็นอะไร F2 ไปซ้ายนะครับมีน้ำหนักลงมา ก็คือของตัวมันเอง นอกจากนั้นจะมีน้ำหนักอีกตัวหนึ่งครับคือน้ำหนักของ W1 ซึ่งกดลงมา ใช่ครับ อันนี้แรง N นะครับก็เป็น N2 ถูกไหม <coughs> ทีนี้ เนื่องจากว่าที่ผิวบนของ W2 มัน มีผิวสัมผัสเหมือนกันก็คือผิวสัมผัสระหว่าง W1 กับ W2 ตรงนี้ครับเนี่ย ก็ต้องมีแรงเสียดทานถามว่าแรงเสียดทานตัวนี้ คือตัวอะไรมันก็คือตัว F1 แล้ว F1 ของเราจะไปทางไหนครับถ้า W2 ไปขวานะครับ วัตถุเคลื่อนที่ไปขวา W1 ก็ไปทางด้าน ซ้ายครับเห็นนะซึ่ง คนละมุมมองกับ F ไอ้กล่องบนเมื่อกี้นะครับอันนี้เป็น F 2 เห็นนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเรารวมแรงครับ รวมแรงเอาแรงแกน y ก่อนมา แกน y แรงขึ้นก็มีอะไร n2 ครับ เท่ากับ w1 บวก w2 ถูกไหมครับ w1 ให้มาแล้วครับคือ 4 บวก w2 คือ 8 ได้แล้วครับ n2 คือ 12 นิวตัน ทีนี้แรงแกน x ครับ แกน x มีอะไรบ้าง แกน x ก็มี p ใช่ครับ แล้วก็อะไรนะครับ f2 t แล้วก็โทษตรงนี้ต้องเป็น f1 นะ ตรงนี้ต้องเป็น f1 เพราะว่าอยู่ที่ผิวบนนะครับเมื่อกี้ครูเขียนผิด ตรงนี้ต้องเป็น f1 ครับแรงเสียดทานตรงนี้นะครับ แรงเสียดทานตรงนี้ต้องเป็น f1 แกน x ครับก็มี p แล้วก็ f1 t แล้วก็ f2 เนาะ จะได้ว่าแรงทางซ้ายครับ ก็คือแรงอะไรนะครับ n2 ก็จะเลยก่อน n2 เท่ากับ 12 นิวตันอาจจะได้ลบตัวนี้ออก ขอลบไปก่อนนะ จะได้ว่า p ก็คือแรงซ้ายแรงไปทางขวาใช่ครับ p เท่ากับอะไรบ้าง เท่ากับ 3 แรงครับ เท่ากับ F1 บวก T บวก F2 นะ เราก็แทนค่าลงไปครับเพื่อหา P F1 ก็คือมิว N1 ใช่ครับ บวก T บวก F2 ก็คือมิว N2 นั่นเอง ลบเลยดีกว่าเนาะ ได้แล้วตรงนี้ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า P เท่ากับ แทนไปเลยครับ มิวคือ 0.25 อุ้ย นะครับ 0.25 คูณ n1 n1 คือ w1 ใช่ครับเนี่ยที่เราโน้ตไว้ n1 คือ w1 w1 คือ 4 บวก t t คืออะไรอีก t ก็คือมิว n1 ครับ มิวก็คือเท่าไหร่ 0.25 คูณ n1 w1 อีกแล้วครับ คือคูณ 4 บวกด้วยมิว 0.25 คูณ n2 n2 คือ 12 ครับ นะเพราะฉะนั้น ตรงนี้จะได้อะไรเอ่ย ตรงนี้จะได้25คูณ4ได้100ครับ บวก25คูณ4ได้100ครับ บวกอะไรเอ่ย 0.25 0.25 คูณ 12 ครับ ตรงนี้จะได้อยู่เท่ากับ25คูณ12เนาะ เป็นเท่าไหร่เอ่ย12คูณด้วย25 12 5 60 24ครับ ก็ได้300เนาะ300แต่ทศนิยม2ตำแหน่งก็กลายเป็น3ถูกไหมครับ งั้นรวมกันก็จะได้5นั่นเอง5นิวตัน ครับ ตอบข้อที่3เห็นนะครับ ต่อมา อีกข้อครับเป็นข้อต่อเนื่องคือข้อ10ต่อจากข้อ9ครับ คือว่าโอ้พื้นที่เยอะแยะ จงคำนวณหาแรงตึง แรงตึงก็ไม่ยากนะครับ ก็คือแรง T ใช่ไหม T เท่ากับอะไร T เราหาไว้แล้วครับ T เท่ากับ F1 หรือ mu N1 นั่นเอง mu N1 mu คือ 0.25 คูณ N1 N1 คือ W1 ครับ นี่ไง N1 คือ W1 W1 ก็คือ4นิวตันนะครับ25 4 100 ก็ได้1นิวตัน ก็ตอบ ข้อนี้นะครับข้อ1โอเคนะครับอ่ะวันนี้ก็ได้ 2-3 ข้อแล้วนะ เดี๋ยว ครูจะพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเฉลยต่อให้